โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม การ์ดเกม Pokemon ครับ นี่เลย เราก็ต้องมาเปิดกันทุกวันนะ เปิดวันเดียวไม่ได้ ต้องเปิดทุกวัน เดี๋ยวไม่มีอะไรทำ <laughs> แล้วก็ซื้อทุกวัน นะ นี่ไง ไซนี่ วี แม็ซ ผมว่านะ มันให้แค่4ธาตุเนี่ยสิ ผมไม่ได้ธาตุมังกรเลยแหละเซตนี้ ผมว่าผมจะลองซื้อเซตอื่นมาดูนะ เดี๋ยวไปใส่ถุงมือก่อนดีกว่า ตัดซอง ใส่ถุงมือเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเหมือนเดิม ไปแวบ เอาละครับ เราก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาเปิดกันเลยดีกว่า เริ่มจากอันไหนดีเอ่ย เริ่มจากอันไหนดีเอ่ย ลองเปลี่ยนไปทางขวาบ้างนะ เผื่อจะมีดวงที่ยอดเยี่ยม มาเลย เปิดมาแล้ว โอ้โห แอปเปิลมาเลยครับ นี่มันคือตัวอะไรอ่ะ นี่มันคือ อามาคาจิ ตัวอะไร ภาพนี้ไม่ชอบเลยอ่ะ เราต้องการภาพ Pokemon ที่มันแบบว่าการ์ตูนน่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ตัวต่อไปแฟงกล้องส่อง ทางไกล เป็นไอเทม กล้องส่องทางไกลไอเทม ตัวต่อไปครับ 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 ปึ้ม โคอารุฮิ <laughs> โคอารุฮิ เป็ดน้อย ร่างพื้นฐานนะ ร่างพื้นฐานของตัวอะไรวะ ปีก ตีปีก มีใครเล่นตัวนี้ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ แร่ธรรมดา ไม่ต้องลง ไม่ต้องลุ้นแล้ว เกนโนเซน เอ้ย เกนโนเซ็ก นะ เกนโนเซ็ก ตัวอะไร เป็นหุ่นยนต์เหรอ มันธาตุพืชนะ ธาตุพืชธาตุแมลงนี่แหละ เกนโนเซ็ก ยิงตรง ทำ damage 50 กับ Pokemon ฝ่ายตรงข้าม1ตัว Pokemon บนเม้น จะไม่นำจุดอ่อนและความต้านทานมาคิด ว้าว ประเดิมด้วย แรเฉยเฉย แรเฉยเฉย เฉยเฉยไปสิครับ ตัวต่อไปเลย ซึม โอ้โห โกโกส ถูกไหมโกโกสไหม โกโกสครับ ไม่ใช่ผี เหมือนเลียงผา <laughs> โกโกส วันเดือนปีนี่ใครครับเนี่ยเทปริมเทปริมอีกแล้วเหรอว่าเคยได้มาแล้วนะเทปริมเนี่ย เมื่อวานหรือปะ เมื่อวานได้มันเนี่ยเทปริมอ๋อนี่ร่าง2ไอ้นี่ร่าง1เมื่อวานได้ร่างพื้นฐานหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไป ยา บุ คุรอนยาบุคุรอน ผีเหรอธาตุมืดยาบุคุรอน เหมือนสลามนะ ยาบุคุรอนนะ ตัวต่อไป โอ้มาอีกแล้วฟอยมาอีกแล้วแรหรือเปล่า แรหรือเปล่า เฮ้ยสวยสวยสวย ดิวรันดอนดิวรันดอนเหรอ ดิวรันดอนดิวรันดอน <laughs> อ่านถูกวันเนี่ยดิวรันดอน ดิวรันดอนนะ โอ้ยขาวเชียว ขาวเชียวสวยสวยสวย แลเป็นแค่แล ทำไม เขาไม่ทำฟอยล์มาให้หมดทุกตัวไปเลยนะ ขอบฟอยล์หมดนะ <laughs> เก็บไปได้สวยๆ กรงเล็บเกี้ยวกาด สวยครับ ดิวรันดอน จะดอนหรือดอน เอาดาบขึ้นสนิม ซ้ำอีกแล้วเมื่อวานได้เอ้ยเมื่อวานหรือเมื่อลืนน่ะได้ดาบขึ้นสนิมใช่ไหม อะไรเนี่ยชนกล้อง sorry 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 oh sorry ตัวต่อไป ซึ่ง เทเนโบเหรอ ทาเนโบ ทาเนโบ <laughs> ทาเนโบ ตัวอะไรเนี่ย ทาเนโบ และก็ฟ็อกสไลด์ได้ซ้ำเอ้ยนี่ร่างหนึ่ง เราได้ร่างไหนมา ก็ร่างนี้แหละซ้ำอีกแล้วว่าดูดิโห อาโจ อาโจเอ้ยซ้ำอีกแล้วครับ ซ้ำอีกแล้วครับตัวต่อไปที่เราจะเปิด เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอะไรเนี่ยอิออฟ อิออฟธาตุพืช แมลงเต่าทอง วิงวับวิงวับสวยมาก สวยมากเลยครับอิออฟ เต่าทองยักษ์ มันคือเต่าทองยักษ์ครับทุกคนครับ สวยไหมล่ะ เอาไปเล่นนะ ผมแกะอยู่คนเดียวจะไปเล่นกับใครเนี่ย <laughs> แกะการ์ดอยู่คนเดียวจะไปเล่นกับใครเนี่ย สุดท้าย3ใบนี้ ผมก็ได้ สิ่งที่เรียกว่า VMAX มา1ใบ และแร2ใบ เอง ทำไมมันไม่ออก VMAX 3ใบติดนะ โอ้โห มันจะยอดเยี่ยมมากเลย มัวแต่พูด ใส่ถุงสิครับ อย่าลืมนะครับ ใส่ถุงทุกครั้ง <laughs> อย่าลืมนะครับ ใส่ถุงทุกครั้ง ใส่ถุงทุกครั้ง แล้วคุณจะปลอดภัย เรียบร้อย 1ใบ ใบต่อไป ดาบขึ้นสนิม มันซ้ำเนี่ย แย่จริงๆเชียว มันซ้ำครับ ต่อไป ทาเนโบ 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 เรียบร้อย ทาเนโบ และก็ต่อไป ไรฟ็อก เอ้ย ฟ็อกสไลด์ ฟ็อกสไลด์ เปลืองนะ ใส่พวกการ์ดไม่สวย เปลืองถุงกันนะ แต่มันก็สวยอยู่นะ มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่สวยเลย มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่สวยเลยสักทีเดียว ใส่การ์ดหัวทิ่มนะ เรียบร้อย ใส่อีกอันหนึ่ง ชึม ไม่มีรอยนิ้วมือ รับรองว่า ไม่มีแม้แต่รอยนิ้วมือครับ การ์ดจะสมบูรณ์แบบ ชึม เทปริน เทปรินเราได้ซ้ำนะ เดี๋ยวต้องไปเปิดดู ต้องไปเปิดดู ต้องไปเปิด อันนี้อะไรอ่ะ ยาบุคุรอน ยาบุคุรอน อ่านตรงตัวนะ ยาบุคุรอน ธาตุมืด โอ้ ถุงจะหมดแล้ว ต้องไปซื้อใหม่แล้ว ร้านเปิดหรือยัง ธาตุมืด เนี่ยผมไม่ชอบรูปนี้เลยอ่ะ เนี่ยไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ชอบเลย มันจะเอาของเล่นมาถ่ายรูปเพื่อ เนี่ยจะเอาของเล่นมาถ่ายรูปใส่การ์ดเพื่อ มันไม่ใช่อ่ะ มันต้องวาดมาครับ มันถึงจะถูก มันต้องวาดรูปมา มันต้องวาดแบบเนี้ย หมดอารมณ์เลย ว่าจะไม่ทิ้งการ์ดใบไหนนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแค่ขนาดแค่นี้ยังสวยถ้ามีขอบทองทองมาหน่อยนะโอ้โหสวยเลย คนทำนี่ใช้ได้นะ แต่ของฝรั่งดูการ์ดมันแข็งๆนะของไทยดูมัน ดูการ์ดมันอ่อนๆนะของไทย นะของไทยดูการ์ดมันอ่อนๆนะ เราได้ธาตุธรรมดามาครับเป็ดน้อยครับโคอารุฮิ ฮออิฮิ <laughs> โคโอรุฮิครับ เรียบร้อยครับดาบขึ้นสนิมเนี่ยโหซ้ำอ่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้กับเราด้วย เราต้องการตัวที่ไม่ซ้ำกันเลยนะ เราต้องการแบบนั้นจริงๆอ่ะเราได้3ตัวใหญ่นี้ครับ ตัวอื่นนั้นก็คือ ดาบขึ้นสนิมกับ อุย แสงส่อง นี่ต้องเว้นช่องไว้อะ และก็โดนันดัก และก็ เทปบริม และก็ ฟ็อกซ์ไลท์และก็ ยาบุคุรอน นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไปกันใหญ่ละไปกันใหญ่ละ ไปกันใหญ่ละ <laughs> เข้าไปในการ ยาบุคุรอน แล้วก็ ทันเนโบ แล้วก็มาคิจิ โกส โกโกสเนี่ยแหละประมาณนี้แหละ เรียงพอประมาณ นะลงเล่ม ต้องลงเล่มแล้วล่ะ เก็บ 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 เก็บสิครับเล็บไม่มีเลยนะใส่ถุงมือแล้วมันไม่มีเล็บหยิบ <laughs> ใส่ถุงมือแล้วไม่มีเล็บจะหยิบ แต่ว่าใส่ซองแล้วมันก็สลับได้นะซึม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  ได้อยู่ได้อยู่หาซื้อซองมาใส่ นี่เลย คนที่ได้รางวัลเมื่อวานก็ หวานหมู เปิดสมุด รออะไรล่ะครับ ชึม ฮึฮึฮึเราเจอกันอีกแล้ว เราเจอกันอีกแล้ว มิว หนูมิวครับนี่หนูมิว ชอบอันนี้สุดๆ ชอบสุดๆครับ ที่เราไม่พอเลย ที่เราไม่พอ ไม่เคยพอเลย ผมต้องหาวิธีเอากล้องให้มันพอ อันนี้ VMAX อยู่นี่แล้วกัน นี่อันนี้ดาบ VMAX อิออฟ อิออฟ ธาตุพืช นี่ธาตุเหล็ก ธาตุพืช เอ้ย ธาตุพืชก็ต้องคู่กับอันนี้นี่ แล้วส่วน ดิวรันดอน ดิวรันดอน ธาตุเหล็ก นึกจะใส่ตรงไหนก็ใส่ ซึ่งเป็นแค่แลนะ ที่จริงเอาแลมารวมกันก็ได้นะ นี่ผมแลแยก แลพืช แลพืช แลธรรมดา แลธาตุพืช เจอแล้ว ชึม เกนโนเซน เกนโนเซ็ก ซอโซ่นะ เกนโนเซ็ก แล้วก็เปิดข้ามออกไป นี่ เราได้มาแค่2ใบเองอะ ไซนี่อยากได้หลายๆใบอะ ไซนี่สวยนะ ชอบไซนี่ ชอบไซนี่มากกว่าแล เอ้ย แต่แลมันก็ขอบลุ้ง ขอบระยิบระยับ แล้วก็ข้างในระยิบระยับหน่อย แต่แล แต่ไชนี่มันจะแบบว่าข้างในสวยเลยเห็นนะ ข้างในจะแบบเด่นเลยอะ เพราะไชนี่โอเคสุด โซวนา มีอยู่ใบหนึ่ง ใช่ร่างโซวนาปะเนี่ย ใช่ด้วยนี่ไง ต้องเป็นตัวนี้ก่อน แล้วค่อยเป็นโซวนาครับ ใช่เลย ใช่เลยครับ เป็ดน้อย คือร่างของเจ้าหงส์ตัวนี้นี่เอง สวยงามตามท้องเรื่อง ธาตุพืช ธาตุพืชมีอยู่1 2 3ธาตุพืชมี3ไม่ชอบอันเนี้ย อันเดียวเลยนะไม่ชอบ นี่ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ติด ติด แล้วก็นี้ นี่อันนี้ไม่ชอบเลย ไปเลย ไปอยู่ฝั่งนี้เลย ไปอยู่ฝั่งซ้ายเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะหล่น จะหล่น ผมจะหล่นเนี่ย โอเค ซึม เปิดมา โอ้โห เต็ม เกิดการเต็ม นี่ไง อ๋อ เมื่อวาน มีบริม แต่เราได้เทปริมร่างสองเราได้ร่างสอง นี่ก็ เอ้ย นี่ อันนี้ก็ฝั่งขวา อ๋อ เป็นร่างของมันครับ เราได้ครบ3ร่างเลยเนี่ย อันนี้ร่างหนึ่ง นะ อันนี้ร่างสอง ร่างสอง อันนี้ร่างสาม นี่ เยอะเลยเยอะ เดี๋ยวสงสัยผมต้องปรับกล้องให้มันเห็น กว้างๆนะ ธาตุมืดมี2ใบ ธาตุมืดมี2ใบ ฟ็อกสไลด์ นี่ไงข้างบน ฟ็อกสไลด์ข้างบนครับ แล้วตัวยาบูคูรอน มันคือใคร มันคือร่างของใครครับ ยาบูคูรอนคือร่างของใครครับ ผมก็ไม่รู้นะ ชิม นี่ไงฟ็อกสไลด์อยู่ข้างบนครับ ใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเรียง เดี๋ยวค่อยไปเรียง พื้นที่ไม่มีวาง ซึม และก็ไอเทม ธาตุเหล็ก ไอเทม สเตเดียม เห็นไหม เห็นไหม deck หนึ่งมันใช้2ใบหรือป่ะ deck ถ้า deck หนึ่งใช้2ใบนี่ก็ ใช้ได้เลยนะ เพราะว่ามันบอกว่า damage แต่มันไว้ใช้กับไอ้นี่อะเด ไอตัวหมาตัวเนี้ยใช่ไหม หรือใช้ก็ได้ทุกตัวละคร ซาเซียน ซาเซียนวี ซาเซียนวี จะเพิ่มบวก30 เพิ่ม Attack บวก30เหรอ คือถ้ามีคนเล่นเป็นอีกคนก็ สบายสบาย เรามานั่งถกกันว่า เอ๊ะ ทำยังไงดี เล่นยังไง จบ ซึม เรียบร้อยครับทุกคนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กระดิ่งก็ต้องกดนะครับ ไปดีกว่าครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะ สนุกสนุก อย่าดราม่า ไปดีกว่าครับ สวัสดีครับ ปิดเล่น ซึม